Come on.
สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้นะ อย่างที่ชื่อคลิปเลยวันนี้เราจะมาทำสไลม์ซีเรียลกัน ถ้ายังไงเราไปลงมือทำกันเลยตอนแรกนะคะ ให้เรานำสไลม์ขาวบริสุทธิ์ของเรามาก่อนค่ะ พี่พาจะใช้ครึ่งหนึ่งเนาะ วิธีผสมสไลม์อันนี้นะคะ ก็ใช้กาวน้ำขุ่นผสมแป้งข้าวโพด แล้วก็ผสมแป้งแคร์ค่ะใส่น้ำบอแลกลงไปจะเป็นสไลม์ตัวนี้นะคะ สีขาวขุ่นค่ะ นี่แล้วจะมีความหนึบและเหนียวนะคะ เป็นแบบนี้เลยเห็นปะ หนึบและเหนียวและเหนียวและหนึบค่ะ เราจะทำให้เขาเป็นน้ำนมนะคะ นี่นม เราจะทิ้งไว้สักพักเขาก็จะค่อยๆคายเป็นน้ำนมให้เราเป็นฟองๆขึ้นมานิดนึงเนาะแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือให้เราใช้ตัวนี้เลยนะคะนำมาปั้นค่ะ เป็นโฟมผสมกับแป้งข้าวโพดนะคะ ชิ้นไม่ต้องใหญ่มาก ทั้งหมด 5 สีนะคะ นี่ค่ะ เป็นกลมๆเหมือนโดนัทนะคะ แบนลงไปนิดนึง เราก็ทำการเจาะเขาลงไปค่ะ ก็วางลงไปที่สลามเลยค่ะ แบบนี้เขาจะไม่ยุบตัวลงเนาะ นี่ค่ะทุกคนน่ารับประทานไหมคะ ดูสิ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มชิมกันเลยนะคะ ว่าจะอร่อยขนาดไหน เริ่มจากสีชมพูเลยดีกว่า โอ้ คือมันมีความแบบว่านมหนึบมากๆค่ะ <laughs> ดูสิ นมหนึบมากๆเลยค่ะ เราลองมากดเลยนะ มันจะเป็นแบบนี้ ตัวซีเรียลอะค่ะ เขาจะแบบว่าละลายหายไปกับนมได้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เห็นปะ โอ้สุดยอดว่าวเห็นป่าว ละลายหายไปเลยค่ะ แบบนี้ เราก็จะมาคลุกเลยนะ คลุกเขาให้เขาเข้ากันค่ะ แบบนี้ ดูสิ โอ้ หายไปหมดเลย เห็นปะ อุ้ย น่าเล่นสุดๆเลย เห็นไหมคะ พี่พาติดใจมากเลยนะคะ การที่เอาโฟมกับเอาแป้งข้าวโพดมาคลุกให้มันเป็น ดินเบาแบบนี้ค่ะ มันดีมากเลยค่ะ แล้วมันก็สนุกด้วยค่ะ ชอบมากค่ะ <laughs> แล้วยิ่งไปเห็นฝรั่งเขาทำเป็นรูปแบบต่างๆนะ เราก็ยิ่งอยากเอามาทำแล้วก็มาเล่นเนาะ มาค่ะ เอาออกมาจากชามเลย แบบนี้ โอ้ ดึงยืดข้างในก็จะมีดินเบาอยู่นะคะ ตักเลย <laughs> ดู ดึงนะคะ ข้างใน โอ้ มันจะเป็นผงๆแบบนี้ค่ะ โอ้ เหมือนเลยนะคะ เหมือนเลย แล้วมันก็จะทำให้สลามของเรานะคะ เนื้อแน่นขึ้นค่ะ จากที่แบบว่าเนื้อแน่นอยู่แล้วเนาะ ดู โอ้ เราลองคลุกเขาให้เขาเข้ากันนะ เดี๋ยวเราจะมาพันค่ะ แล้วเราก็จะมีสีต่างๆนะคะ อยู่ในสลามเยอะเลยค่ะ หลายสีค่ะ หลากหลายสีเนาะ นวดค่ะ นวดให้เขาเข้ากัน นี่เดี๋ยวเราดึงยืดเลยค่ะ จะได้เป็นทั้งหมด5สีนะคะ นี่ เห็นนะ ใกล้รวมกันแล้วค่ะ รวมกันแล้วออกจะเป็นสีเหลืองๆนะพอเห็นจะเป็นคล้ายๆเหลืองๆค่ะ ดูสิ โอ้โห ฟินมากค่ะ สนุกสุดๆเลย ดู ดึงยืด แล้วก็สลามเนี่ยมีความยืดแล้วก็หนึบมากค่ะ หนึบแล้วก็ยืดมากๆเลย เป็นไงบ้างคะน้องๆไปโรงเรียนวันนี้ มีเหตุการณ์อะไรสำคัญสำคัญอย่าลืมคอมเมนต์บอกนะคะ ใครเคยใส่เสื้อผิดไปโรงเรียนนะ บอกกันบ้างนะ คลิปนู้นนะที่ช่อง Papapha Channel เนาะ น้องเกด น้องเกดใส่เสื้อผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ ลองไปดูกันได้นะ ดูสิ เนื้อดีมากเลยค่ะ นี่นะคะ ถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามให้ Papapha ด้วยนะ เดี๋ยวจะเอาสลามฟู้ดแบบนี้มาทำอีกแน่นอนนะคะ แล้วจะเป็นอะไรนั้นในคลิปถัดๆไป รอติดตามให้ดี คนที่กดติดตามแล้วอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะคะ ถ้าไม่กดปุ่มกระดิ่งนะคะ เขาไม่ไปแจ้งเตือนตอนที่พี่พาออกคลิปเนาะ เพราะว่าเขาเปลี่ยนระบบใหม่แล้วค่ะของ YouTube นะคะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วย ได้ยังไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
あらちゃちゃやりびたびりんらばりたんびんらんでんらんどわばりばたばりばりばりびりびりびりすてんでんらんどわばりなんてんなんであのわ。